ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเทพธิดาบาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาดูดวงค่ะ เป็นดวงความรักให้กับชาวราศีธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมมีราศีอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยราศีเมถุน ตุล กุมค่ะ ก็การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ คือการอ่านทั่วไป อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง 100% นะคะ ใครที่ อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์มาหาบาร์บี้ได้ค่ะ ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ ในคอมเมนต์ปักหมุดด้วยนะคะ แล้วก็ ในด้านล่างที่บี้ เขียนเอาไว้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากเรียนดูดวงกับบี้นะคะ เข้ามาเรียนได้ในรุ่นที่1นะคะ บี้อาจจะให้เวลาเยอะนิดนึง แต่ว่าใกล้จะปิดรับแล้ว ดังนั้นรีบสมัครเข้ามานะคะ เดี๋ยวอีกเดือนเดียวเองนะที่บี้จะรับนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะปิดรับเนาะ ถ้าเกิดบี้ไม่มีรอบอื่นเนี่ย คุณจะเสียดายมากเลยนะ บี้พูดเลยนะคะ ใครที่ชอบการอ่านแบบบาร์บี้แล้วก็อยากจะรู้ว่าการอ่านไพ่เป็นยังไงนะคะบาร์บี้ตีความหมายว่ายังไง เพราะว่าทุกคนทุกอาจารย์เนี่ยจะตีความหมายไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครอยากจะรู้ว่าทำไมบี้ถึงอ่านไพ่ยิปซีแบบนี้ แบบความหมายแบบเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย อยากไว้ช่วยคน อยากไว้ดูขำๆหรืออยากไว้ดูตัวเองหรืออะไรแบบเนี้ย ก็สามารถมาเรียนได้นะคะ ราคาคือแบบ รุ่นแรกคือดื้อมากนะคะ อยากจะให้มาสมัครกันเยอะๆ เพราะว่าฟรีไพ่ยิปซีที่ปลุกเสกด้วยสำหรับบีที่บี้ใช้ตลอดเลยนะคะ ใครที่อยากได้ไพ่ยิปซีนะ บี้มีจำหน่ายนะคะ ก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะคะ อันนี้คือปลุกเสกนะ ไม่ใช่ ไพ่ยิปซีปกติ แต่ว่าอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะ แต่ว่าพอดีว่าเป็นไพ่สำรับแรกที่บี้ใช้ บี้ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันเจ๋งจริงๆนะอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะ เพราะว่าบี้ก็ไม่แบบว่ามาสายงมงายอะไรอยู่แล้วนะคะ ก็แล้วแต่ พิจารณาเลยแต่ละคนนะคะ ถ้าใครอยากมีไพ่ยิปซีไว้ครอบครองอะไรเงี้ย ก็อยากแนะนำมากๆเลยนะคะ เป็น สำหรับที่อาจารย์บี้ปลุกเสกไว้ แล้วก็ คลิปราศีนะคะ อย่าลืมน้ำพริกบี้ด้วยนะคะ ทุกคน โปรโมทหน่อย เผื่อทุกคนจะใจอ่อนนะคะ อยากจะให้ทุกๆคนใจอ่อน <laughs> มันดีมากอะทุกคนหนังไก่คือชิ้นใหญ่มาก มีน้ำพริกมากมายให้เลือกนะคะ เข้าไปดูชุมชนได้ แล้วก็อย่าลืมถั่วโอวัลตินของบี้ด้วยนะ อันนี้คือแบบว่า อยากกินอะแต่ว่ามันแห้งๆแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นของโชว์ไง ของจริงก็คือกินหมดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะ เดี๋ยวขอกินอันนึงได้ไหมอะพอดีกลางคืนมันหิวๆ มีการหิวดึก นี่ถ้าเกิดว่าอันที่พี่กินพี่จะเก็บไว้ในถุงแบบนี้ เพราะว่ามันยังคงความกรอบอยู่ไง มันกรอบมาก บอกแล้วว่ามันกรอบมากจริงๆนะคะ มาเริ่มเลยนะคะ ก็การอ่านในคลิปนี้นะคะอยากจะบอกเลยว่ามันเป็นการอ่านแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ระบุสถานะนะคะถ้าเกิดว่าคลิปธาตุนะคะ ถ้าเกิดอยากจะระบุสถานะเนี่ยให้เลือกราศีนะคะ <coughs> ติดคอ <coughs> มาเริ่มเลยนะคะ ชาวราศีธาตุลมนะคะความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง Queen of Cups ช่วงนี้ออกอาการแบบว่า แอบข่มอารมณ์น้อยใจ หรือเปล่าในส่วนลึกอะไรเงี้ย รู้สึกแบบว่าถ้าสมมุติว่าคนไม่ชัดเจนนะก็จะรู้สึกว่าฉันเป็นแฟนของเธอ หรือเปล่าอะไรเงี้ยความจริงเรารักกันไหม หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนมีแฟนเนี่ยก็จะมีความแบบรู้สึกน้อยใจนะคะน้อยใจคู่กรณีของเราเนี่ยแหละนะมีความแบบว่าน้อยใจอยู่นะคะในเรื่องของความรักเนอะ เกิดอะไรขึ้นมีความแบบน้อยอกน้อยใจ อะไรอย่างนี้ นะคะ มีความน้อยอ่ะน้อยคู่รักอะไรอย่างเงี้ยนะว่าแบบ เฮ้ยเนี่ยแบบ ยังไงอะไรยังไงแล้วแม่คือแบบว่า มีความรู้สึกว่าแบบ ทำไมถึงแบบว่า ไม่สนใจกันบ้างเลยหรือว่ามีความรู้สึกว่าแบบว่า ไม่อะไรกันบ้างเลยหรออะไรเงี้ยดูเหมือนไม่ค่อยแคร์กันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ บี้มีความรู้สึกว่ามันอาจจะมีเรื่องของความห่างไกลอะไรบางอย่างที่เรารู้สึก เราไม่ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์อะอาจจะเป็นเรื่องของความโควิดไหม เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดมีเรื่องของระยะทางเนี่ยคือมันไม่ได้ขึ้นนะว่ามีเป็นความรักทางไกลหรืออะไรอะแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเป็นไปได้นะคะคุยกันทางในเน็ตมากกว่าแต่ว่าดูเหมือน มีความรู้สึกว่ามันอึดอัดอะในเรื่องของความสัมพันธ์เอาจริงๆคุณค่อนข้างรู้สึกหวาดระแวงคนรักของคุณในช่วงนี้นะว่ามันเหมือนคิดมากไปว่าเนี่ยเขามีความเปลี่ยนไปนะทำไมเขาถึงทำแบบนี้ทำไมเขาถึงแบบว่าไม่สนใจเราเหมือนที่ผ่านมาเหมือนเท่าที่เคยนะอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปนะ หรือว่ามีใครเราไปฟังนะคะชื่อเพลงว่า อะไรวะ เพลงว่าอะไรวะ กรุณาพูดดังๆหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงๆคนเรานะถ้าแฟนเราเปลี่ยนไปหรือคนรักเราเปลี่ยนไปเนี่ยทุกคนมีเซนส์หมด ดังนั้นเนี่ยทุกคนย่อมรู้หมดว่าเนี่ยคนรักของเราเป็นยังไงเปลี่ยนไปยังไงอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยดูดีๆนะคะ ก็จะบอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอาจริงๆเขาน่าจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะคะบางคนเนี่ยอาจจะอยู่กับคนต่างประเทศต่างชาตินะคะอาจจะมีเรื่องของสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยหรือความรักระยะห่างทางความรักทางไกลเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณกับเขาเนี่ย ความสัมพันธ์เนอะมันไม่แน่นแฟ้นต่อกันหรือว่ามันอาจจะแบบว่ามีความหวาดระแวงว่าเนี่ยเธอมีใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการระแวงเนอะการกลัวว่าคนของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนใจหรือว่าความรักจะจืดจางลงไปเนอะดังนั้นเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไประแวงมากเกินไปนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยความรักมันก็คือความเชื่อใจด้วยคนเรานะถ้ามันจะนอกใจจริงๆต่อให้แม่งนอนเตียงเดียวกันอยู่บ้านเดียวกันทุกวันแม่งก็นอกใจได้นะคะแค่แบบ5นาที10นาทีมันก็นอกใจได้ดังนั้นแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคนนะคะเราก็ให้ใจกับเขาไปเต็มที่ละกันถ้าเกิดเขาจะทรยศหักหลังใจเรามันก็เรื่องของเขาไปอะไรเงี้ยคือถ้าคนเรามันจะทำแบบนั้นก็คือปล่อยมันไปเนาะ ดังนั้นเนี่ยการบางทีเราก็ต้องไว้อกไว้เนื้อเชื่อใจกันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวตนของชาวธาตุลมบ้างนะคะ ตัวตนของชาวธาตุลมเป็นยังไงบ้างนะคะเรื่องของความรักเนาะ ตัวตนของชาวธาตุลมขึ้นไพ่2ถ้วย จริงๆแล้วอ่ะมันมีเกณฑ์สูงมากเลยนะที่คือ ตัวชาวธาตุลมเหรอ งั้นบี้ขออนุญาตตีความเป็นชาวธาตุลมนะคะแต่เรื่องราวมันสลับกันได้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะสลับกันถูกป่ะแต่ว่าบี้มีความสันนิษฐานว่าจริงๆชาวธาตุลมเนี่ยคุณอาจจะห่างไกลกับคนรักหรือว่าคุณอาจจะไม่ได้คุยกันหรือยังไงหรือว่าไม่ค่อยได้สานความสัมพันธ์หรืออะไร คือมันขึ้นมาว่าเหมือนกับมันมีตัวเลือกเข้ามาในช่วงเวลาของที่คุณเหงาอะเวลาที่คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรคนรักของคุณไม่ค่อยใส่ใจเงี้ยมันอาจจะมีใครเข้ามาเป็นตัวแปรหรือว่าเข้ามาแทรก นะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคือมันดูเหมือน ชาวธาตุลม ขึ้นไพ่7ถ้วย บี้มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะมีความหวั่นไหวเพราะด้วยความที่ห่างไกลแล้วก็คนรักของคุณไม่ค่อยใส่ใจแล้วมันมีตัวเลือกเข้ามาหรือว่ามี choice เข้ามาแต่ choice เนี้ยคือค่อนข้างดูแบบใส่ใจคุณมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีความแบบสนอกสนใจในตัวคุณแล้วก็มีความแบบเหมือนเติมเต็มในสิ่งที่หายไปเลยประมาณนี้แล้วคุณก็กำลังจะสับรางอยู่หรือเปล่าแต่เรื่องราวมันสลับกันได้นะคะ ดีงามวีเจน่าใสเกินสวัสดีค่ะ ก็บีไลฟ์สดอยู่นะคะขอโทษทีก็คือมันอาจจะมีเกณฑ์ได้นะคะว่า คุณกับเขาเนี่ยอาจจะ แบบไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารกันมันทำให้ความรักของคุณเกิดช่องว่างแล้วมันก็จะมีคนเข้ามาแทรกได้นะคะมันอาจจะเป็นเรื่องราวสลับกันก็ได้ตัวคนรักของคุณอาจจะมีหรือว่าตัวคุณเองอาจจะมีก็ได้นะคะมันอาจจะสลับกันดังนี้นะแต่จะบอกว่า มันต้องสื่อสารกันดีๆอ่ะแล้วยิ่งช่วงนี้นะมันน่าจะเป็นเรื่องของการ manage เวลาด้วยค่ะคนของคุณอาจจะ busy ยุ่งอะไรเงี้ยหรือตัวคุณเองอาจจะแบบเป็นคนที่ busy หรือว่าเป็นคนที่ยุ่งนะคะดังนั้นคือต้องระวังด้วยนะจุดนี้นะ ก็ในเรื่องของความรักเนี่ย คือ พยายามเติมความหวานให้กันนิดนึงไหมอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเขากันบ้างนะคะ คนของคุณเป็นยังไงบ้างทำไมถึงแบบละเลยขนาดนี้เนาะ ตัวตนของคนรักชาวธาตุลมเป็นยังไงบ้างคะ เดทขึ้นไพ่เดทเลยเหรอเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็ความเครียดในเรื่องชีวิตของเขาเรื่องครอบครัวเรื่องหลายๆอย่างนะคะ คือเขาค่อนข้างประสบปัญหาจริงๆนะบี้มองว่าเขาน่าจะไป concentrate หรือว่าโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงานมากเกินไปจนช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเอาใจใส่ชาวธาตุลมสักเท่าไหร่เนาะ ก็ เอาจริงๆถ้าเราเป็นคนรักที่ดีเราก็ควรจะเข้าใจเขาถ้าหากว่าเขาไม่ได้ไปนอกใจอะนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไปนอกใจเนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงอย่างที่พี่บอกไปไงว่า ถ้าเขาจะมีใครอะเอาจริงๆต่อให้อยู่บ้านเดียวกันหรืออะไรก็ตามแต่มันก็ต้องมีอยู่แล้วอะเข้าใจที่พูดป่ะดังนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วเอาจริงๆนะพี่รู้สึกว่าการที่เราคบกับใครอะมันเป็นสิ่งสะท้อนตัวตนของเราด้วยเหมือนกันนะอย่างเช่นว่าถ้าเราคบกับคนคนหนึ่งใช่ไหมแล้วคนคนนั้นอะเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้เลยเป็นคนที่นอกใจเราเป็นคนที่ไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยคือเราจะไปคบกับเขาทำไมถูกไหมถ้าเราตัดสินใจที่จะคบกับเขาหรือเราแบบคอมมิตเมนต์กันอย่างเงี้ย คือบางทีคุณก็ต้องพิจารณาตัวเองเหมือนกันนะว่า ทำไมคุณถึงต้องเลือกคนคนนี้เข้ามาในชีวิตถูกปะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ดีไงเขาก็ไม่ได้ดีเดะอะไรเขาก็แบบว่าเป็นคนที่ทำลายจิตใจคุณทำไมคุณถึงต้องเลือกคนคนนี้เข้ามาในชีวิตล่ะในเมื่อเขาแบบว่าไม่ได้ดีกับคุณอะไรมากมายอะเข้าใจที่พูดไหมดังนั้นคือจริงๆแล้วมันไม่ควรที่จะ แบบรับเขาเข้ามาตั้งแต่แรกอะคือจริงๆสิ่งที่คุณเลือกอะมันก็สะท้อนตัวตนของคุณด้วยนะว่าจริงๆแล้วคุณ อยากเลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของคุณหรือว่าคุณเป็นอะไรยังไงกันแน่อะไรประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิมาดูไพ่นะคะว่า ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะว่า อันนี้คือชาวธาตุลมใช่ไหม เดี๋ยวขอดูตัวตนของเขากันบ้างนะคะ เมื่อกี้พี่ดูตัวตนของเขาไปหรือยังนะ อ๋อดูตัวตนของเขาไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูเขายุ่งจริง เขายุ่งจริงแล้วบางคนนะเดินทางบ่อยนะคะ เขายุ่งจริงนะคะมีเรื่องยุ่งมากมายเลยช่วงนี้แบบ ดูไพ่อนาคตนะคะว่าแนวโน้มในอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะชาวธาตุลมเนาะ ขอพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตหน่อยค่ะ เอาจริงๆอ่ะมันจะเบื่อเบื่อมันจะเบื่อเบื่อเซ็งๆอ่ะคุณจะรู้สึกว่า ในช่วงนี้เนาะมีคนคุยก็เหมือนไม่มีมีแฟนก็เหมือนไม่มีอะไรเงี้ยคือคุณต้องอาจจะรู้สึกแบบโดดเดี่ยวไปก่อนนะในช่วงเนี้ยนะคะมีความรู้สึกแบบมันอ่อนล้าหัวใจเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเรนิดนึงอะช่วงเนี้ย นะคะ ต้องอดทนอะอดทนกับความเหงานิดนึงอะในช่วงเนี้ยคืออดทนไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งแบบไปซีเรียสอะไร โอ้ขึ้นไพ่ The Devil ระวังคนเก่าๆกลับเข้ามาด้วยนะคะในความสัมพันธ์ไม่คุณก็เขาเนี่ยแหละนะคะระวังด้วย มันบอกแล้วว่าอย่าให้ความรักมันมีช่องว่างอะคือเอาจริงๆนะคนเราอะ ต่อให้มันเป็น long distance relationship เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องระยะไกลอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ต้องเติมความแน่นหนาในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือการที่ เราต้องไว้ใจซึ่งกันและกันในเมื่อเราเลือกคนคนนี้มาเป็นคู่ชีวิตของเราแล้วเนี่ยเราต้องไว้ใจเขาแล้วก็เขาต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะมั่นใจตัวเขาได้เลยเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาดูตัวเองด้วยนะว่าจริงๆแล้วแบบทำไมเราถึงเลือกคนที่ไม่น่าไว้ใจมาคบกับเราได้คือเราต้องเลือกคนที่เขาแบบพอที่จะไว้ใจได้เวลาที่เราห่างไกลกันเนี่ยเราพอที่จะมั่นใจได้ว่าคนคนนี้จะไม่นอกใจเรานะคนคนนี้จะไม่ทรยศในความรักของเรานะอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำนะคะไพ่อาจจะบอกอะไรชาวธาตุลมบ้าง The Sun ค่ะ จงมีชีวิตที่สดใส นะคะจงมีความหวังในเรื่องของความรักเสมอต่อให้จะต้องอยู่ไกลกันหรืออะไรก็ตามอย่าหวาดระแวงมากเกินไปนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครบางคนเนี่ยกำลังยุ่งอยู่เกี่ยวกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือมีแฟนแล้วเนี่ย มีมองว่า จริงๆแล้วเขาน่าจะเลือกคนของเขานะเอาจริงๆคือถ้าเกิดว่าคุณกำลังดีลกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ย ไพ่น่าจะบอกว่าชีวิตคุณน่ะมีค่ามากนะคะจริงๆคุณไม่จำเป็นจะต้องกินน้ำใต้ศอกใครหรือว่าจำเป็นจะต้องเป็นตัวสำรองของใครก็ได้นี่คือจริงๆชีวิตคุณก็สามารถที่จะเลือกทางเดินของคุณได้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบอดทนกับคนที่เขาแบบเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยคือ เราต้องโอเคอะเราต้องไม่ต้องแบบไปกินน้ำใต้ศอกใครคือชีวิตของเราก็ดีเนาะแล้วก็ separate เห็นไหมช่วงนี้คุณกับเขาน่าจะห่างๆกันอะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เจอกันอาจจะเป็นเรื่องของโควิดก็ได้นะเพราะว่าโควิดเนี่ยมันจะทำให้เหมือนแบบเดินทางข้ามจังหวัดยากหรือว่าคนไม่ค่อยกล้าออกจากบ้านใช่ไหมนะคะก็คือตอนนี้คือน่ากลัวมากดูแลสุขภาพด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีผลด้วยนะคะในเรื่องของความรักนะมันจะมีผลเรื่องระยะทางและหลายๆอย่างนะคะที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบติดต่อสื่อสารกันหรือไม่ค่อยมีเวลามาหากันเท่าไหร่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็อยากจะอันดับแรกเลยนะคะก็อย่างที่บี้ย้ำไว้ไปว่า จริงๆอะถ้าใน episode นี้นะ ถ้าเขาจะมีกิ๊กหรือมีความสัมพันธ์ใหม่เนี่ย คือมันไม่มีอะไรหรอก คือเอาง่ายๆเราเอาความสัมพันธ์ของเรากับเขาเนี่ยให้มันแน่นแฟ้นให้มันดีก่อน เพราะว่าคนคนนึงเนี่ยกว่าที่เขาจะไปมีคนใหม่หรือกว่าที่เขาจะมั่นใจว่าเขาจะทิ้งเราไปมีใครได้เนี่ยเขาต้องคิดแล้วก็ไตร่ตรองมาเยอะแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องดูความสัมพันธ์ของเราก่อนว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์เราดีแล้วหรือยัง แล้วเขาควรคือเขาจะต้องเปรียบเทียบกันอยู่แล้วค่ะ ระหว่างของใหม่กับของเก่าเด้อดังนั้นเราทำความสัมพันธ์ของเราให้น่ารัก ให้แน่นแฟ้นแล้วก็ให้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนี่ย ก็เติมใจให้กันเป็นกำลังใจให้กันเนาะทำตัวแบบว่าเป็นพื้นที่แห่งความสบายใจ เป็นบ้านที่ดี เป็นคนที่เขารู้สึกว่าเนี่ยปลอดภัยในการอยู่ด้วยนะคะ คือมันก็เลยจะทำให้ความรักเนี่ยมันดีขึ้นมาเนอะจะได้ไม่ต้องมามีใครแบบมานั่งเปรียบเทียบกันนู่นนี่นั่นเนอะโอเคนะคะ โอเคนะคะ ที่รักฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างด้วยนะคะ ใครอยากเรียนดูดวง อยากดูดวงนะคะ อยากซื้อของนะคะ แอดไลน์มาได้ที่ช่อง description แล้วก็ช่องคอมเมนต์ที่พี่ปักหมุดไว้นะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะ บ๊ายบาย